สวัสดีผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับวันนี้ผมจะมาสอนวิธีการดาวน์โหลด Microsoft Edge นะครับ คือการดาวน์โหลดครั้งนี้นะครับน่าจะง่ายมากแป๊บเดียวไม่นานแบบรอแป๊บนึงนะครับ แล้วก็วันนี้ผมจะมาสอนวิธีการดาวน์โหลดด้วยนะครับ แล้วก็ตอนนี้เนี่ยเราอยู่ในหน้า โทรศัพท์ของผมนะครับ จากนั้นให้ผู้ชมไปที่หน้า Google Play ได้ครับ แล้วก็ search ว่า Microsoft นะครับ Microsoft นะครับ search ว่า Microsoft แล้วก็มาที่คำว่ามันก็จะเจอกับMicrosoft Edge เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ AI Browser นะ โอ้อาจจะช้าไปหน่อยนะครับแล้วก็กดติดตั้งไปได้ครับ อีกสักพักก็ต้องรอนะครับ ทีนี้ผมจะไม่พูดมากนะครับ เดี๋ยวอีกสักพักก็เดี๋ยวกลับมาเจอกันนะครับ เดี๋ยวรอแป๊บนึงนะคะ นะครับ เดี๋ยวเราออกไปก่อนนะครับ เดี๋ยวเมื่อวานที่รอเนี่ย เดี๋ยวสักพักเดี๋ยวเราจะเจอกันใหม่นะคะ เดี๋ยวเราค่อยกลับมาเจอกันครับผม เดี๋ยวรอสักครู่นะคะ นะคะ เดี๋ยวรอสักครู่นะครับผม เมื่อ100%แล้วนะครับ แล้วก็ รอติดตั้งได้เลยนะครับ เดี๋ยวรอสักครู่ มันก็จะเด้งมาหน้า Security นะ อันนี้ออกไปนะครับ แล้วก็เพียงเท่านี้ก็จะได้เป็นแอปพลิเคชันMicrosoft Edge กันนะเป็นแบบโคตรที่ดาวน์โหลดที่ง่ายที่สุดแล้วนะครับ ก็เป็นยังไงบ้างครับสำหรับวันนี้นะครับ ขอตัวลาไปก่อนนะคะ ขอเป็นกำลังใจให้กับผู้ว่าที่อย่าลืมกดไลค์ด้วยนะครับ ที่นี่ก็ไม่มีอะไรมากครับ สวัสดีครับ